สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับการรีวิว ขนมกระดาษนะคะ รอบนี้เราซื้อเป็นสีฟ้า ก็จะเป็นรสผลไม้รวมนะคะ นี่ค่ะด้านหลัง นะคะ เหมือนกับรอบที่แล้วที่เรารีวิวรสพีชไปนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะมาลองชิมกันเลย แกะก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็แกะเสร็จแล้วค่ะ นี่ แกะเละเหมือนเดิมอีกแล้ว มาจะมาลองชิมกันเลยนะคะ แต่เราจะมาลองหักกันก่อนว่ารอบนี้จะเหมือนหรือเปล่า ดูนะคะ มีเสียงนะคะ เราจะหักเลยค่ะ ลองชิมกันเลยนะคะ ออกผลไม้รวมจริงๆด้วยค่ะ กัดไปคำแรกก็ส้มอ่อนๆนะคะ เราก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้จะซื้อรสใหม่มารีวิวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย